สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ กลับเข้าสู่ช่อง Antonio ของเรานะครับ วันนี้นะครับเราจะพูดกันถึงเรื่องคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่า เช่าหรือซื้ออ่านะครับ ถ้าหลายๆคนเนี่ยเป็นคนรุ่นเก่า หรือกลางเก่ากลางใหม่อย่างผมเนี่ย จะเคยสงสัยหรือเปล่าว่าเฮ้ยทำไมคนรุ่นใหม่ โดยเฉพาะไม่ใช่โดยเฉพาะนะทั่วโลกนะฮะหรือแม้กระทั่งในประเทศไทยเนี่ยทำไมพวกเนี้ยมันไม่รีบซื้อบ้านกัน <laughs> พวกเขาจะชอบเช่ากันมากกว่านะคลิปนี้ก็จะมาบอกว่า พฤติกรรมการเลือกที่อยู่อาศัยของคน Gen Z เนี่ยนะครับ ทำไมนะฮะถึงชอบรูปแบบการเช่ามากกว่านะครับ และนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่กลางเก่ากลางใหม่เนี่ยอยากจะรู้ว่าเฮ้ยตอนนี้เราจะซื้อหรือหรือเราจะเช่าดีนะครับคลิปนี้จะช่วยคุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าคุณควรจะเช่าหรือคุณควรจะซื้อนะ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆฟังแล้วชอบกดไลค์กดแชร์ด้วย ถ้าฟังแล้วไม่ชอบก็ฟังเฉยๆ <laughs> นะครับหรือกด subscribe ช่องให้ผมด้วยก็ดีนะฮะแต่ว่าถ้าใครอยากที่จะติดตามคลิปประเภทนี้นะครับไปเรื่อยๆก็กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยแล้วกันขอบคุณครับ ครับทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าทำไมคน Gen Z เนี่ยนะครับถึงเช่ามากกว่าซื้อหรือว่าใช้คำว่าเช่าแทนซื้อก็ได้นะทำไมคนรุ่นใหม่ไม่ยอมเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์อันนี้เป็นคำถามนะ แต่ถ้าเกิดถามว่าที่เขาไม่ยอมเพราะเขาไม่มีความสามารถหรือเปล่านะคือตอนนี้นะครับในกระแสในโซเชียลมีเดียหรือว่าเนื้อหาสาระของเว็บไซต์ข่าวหรือว่าเพจต่างๆเนี่ยจะบอกว่าเฮ้ยคนนิยมเช่ามากกว่าซื้อจริงๆไม่ใช่นิยมหรือเปล่าแต่ว่ามันมีข้อเขาเรียกว่ามันมีกฎเขาเรียกว่าไงมันมีเงื่อนไขที่ทำให้เขาต้องเช่ามากกว่าซื้อหรือเปล่านะต้องบอกว่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเดี๋ยวดูเนื้อหาสาระอีกทีแล้วกันว่าเพราะอะไรนะทั้งๆที่เขาบอกว่าที่อยู่อาศัยเนี่ยเป็นหนึ่งในปัจจัยพื้นฐานของมนุษย์นะครับ แต่เหมือนทุกอย่างในยุคดิจิตอลยุคนี้การเลือกที่พักอาศัยของกลุ่มคน Gen Z เนี่ยมีลักษณะแตกต่างอย่างชัดเจนจากผู้อยู่อาศัยรุ่นก่อนๆรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นพี่รุ่นปู่รุ่นย่านะครับมันแตกต่างอย่างชัดเจนผมดูอ่านข่าวหรือดูในโซเชียลมีเดียทั่วไปเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดนะ ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดแล้วโดยเฉพาะคนที่จะทำ real estate หรือทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยคุณต้องเปลี่ยนตามพฤติกรรมการบริโภคนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่จะไปลงเรื่องราวว่าจะเช่าหรือจะซื้อหรือคนรุ่นใหม่ทำไมถึงเช่ามากกว่าซื้อคำถามผมคือว่าคนที่จะมาเช่าเนี่ยเขาจะไปเช่าต่อจากใครฮะ เขาก็ต้องเช่าต่อจากเจ้าของหรือเปล่า อ่าเขาต้องเข้าเช่าต่อจากเจ้าของเจ้าของห้องเจ้าของบ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะลงทุนซื้อบ้านปล่อยเช่าก็ยังมีตลาดอยู่เพียงแต่ว่า การที่คุณจะเปลี่ยนมือด้วยการขายเพื่อรับ capital gain เนี่ยมันอาจจะยากขึ้น คุณอาจจะต้องลงทุนใน asset นั้นไปยาวๆนานๆ เพื่อเก็บค่าเช่าอย่างเดียวก็เป็นไปได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาบอกว่าทำไมพฤติกรรมมันถึงเปลี่ยนไปขนาดนี้นะครับ คนรุ่นใหม่เขาบอกว่า Gen Z เนี่ยมันเกิดอยู่ในยุคดิจิตอลนะครับ คือเกิดมาก็มีเทคโนโลยีมีอินเทอร์เน็ตละ ไม่เหมือนอย่างรุ่นผมเนี่ยนะครับ สี่สิบ บวกลบเนี่ยนะครับ เกิดมาเนี่ยเพิ่งมามีอินเทอร์เน็ตตอนทำงาน <laughs> ตอนอายุประมาณผมทำงานน่ะ ยี่สิบ กว่าๆ ประมาณปี หนึ่งเก้า หนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหก ถึงปี สองพัน บวกลบอ่ะ อินเทอร์เน็ตตอนนั้นน่ะ อินเทอร์เน็ตยังมี มีเข้ามาแล้วแต่ว่าช้ามาก ไม่ได้มีใช้กันทุกบ้านนะ ตอนนั้นต้องเอา เอ่อ สายโทรศัพท์เสียบ <laughs> ซึ่งเป็นอะไรที่แบบลำบากมากนะ แต่ว่าเด็กรุ่น Gen Z เนี่ยเกิดมาพร้อมอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างของเขาเนี่ยคือมันสะดวกสบาย มัน มันเป็นโลกดิจิตอลนะฮะ คนรุ่น Gen Z เนี่ยนะฮะ ดอกเตอร์โสภณพรโชคชัยเนี่ยผู้เชี่ยวชาญด้านอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเขาบอกว่าคนรุ่นนี้นะเขาบอกว่าคนรุ่นนี้เรียนรู้ไวและกล้าตัดสินใจรวดเร็วนะฮะ อืม นะนี่คือความเปลี่ยนแปลงคือความปกติของคน Gen Z นะครับ คนรุ่นรุ่นเราเนี่ย Gen Y Gen X ก็อาจจะไม่ใช่นะอาจจะเป็น Gen Y แล้วก็รุ่นพ่อของ Gen Y เนี่ยความเปลี่ยนแปลง ไม่ปกตินะ นะไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยหรือการเปลี่ยนแปลงงานนะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงกันเท่าไหร่นอกจากบริษัทห่วยจริงๆทนไม่ไหวจริงๆนะครับก็ตรงนั้นก็อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงนะแต่ว่าคนรุ่น Gen Z เนี่ยเขาบอกว่าความเปลี่ยนแปลงคือความปกติคน Gen Z เนี่ยมักจะเปลี่ยนงานแล้วก็เปลี่ยนที่อยู่บ่อยๆนะครับ นะครับก็คือย้ายย้ายงานทีก็ย้ายที่อยู่ทีนะเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็บอกว่าคน Gen Z เนี่ยนะครับจะตัดสินใจจากสิ่งที่ศึกษาหาข้อมูลสมัยก่อนเรารุ่นคุณพ่อเราจะซื้ออะไรสักทีหรอไม่รู้หรอกก็ไปยืนดูพนักงานขายว่าอะไรดีก็ดีนะนะเจอพนักงานขายขายตู้เย็นฮิตาชิมันก็เชียร์ฮิตาชินะครับแต่จริงๆอาจจะเป็นตู้เย็นยี่ห้อชาร์ปดีกว่าก็ได้แต่พนักงานขายยี่ห้อชาร์ปมันไปเข้าห้องน้ำซะก่อนนะเราก็อาจเชื่อเขานะแต่ว่ายุคนี้มันไม่ใช่จะซื้ออะไรทีนะครับต้องนะรีวิวนะดูรีวิวก่อนนะครับว่าอันไหนดีไม่ดีรีวิวจากผู้ใช้จริงเพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดสินใจส่วนใหญ่จะใช้คุณภาพสินค้าหรือบริการนั้นๆในการตัดสินใจที่เราจะจ่ายตังค์ทีนี้อย่างที่บอกว่าคน Gen Z เนี่ยนะครับเขาเนี่ยจะทำอะไรก็ตามเนี่ยเขาจะต้องดูรีวิวแต่นะครับมีอยู่หนึ่งอย่างที่เขาจะซื้อเนี่ยเขาจะดูว่าความเป็นตัวตนของเขาเนี่ยมันเหมาะกับสินค้าเหล่านั้นหรือเปล่าทีนี้อ่ะต่อมานะเขาบอกว่าทำไม Gen Z ในประเทศไทยไม่ซื้อบ้านแต่เน้นเช่าต้องบอกว่าโลกออนไลน์เทคโนโลยีมันเปลี่ยนแปลงชีวิตคนไปมากเลยนะครับเปลี่ยนแปลงชีวิตเปลี่ยนแปลงทัศนคติทีนี้เรามาดูกันว่านะครับเทรนด์ตลาดที่อยู่อาศัยในประเทศไทยนะครับอาจจะรวมถึงทั่วโลกด้วยนะครับว่ามันเทรนด์เนี่ยมันชะลอตัวลงในการขายนะมันชะลอลงเพราะว่าคนมักจะเช่ามากกว่าซื้อทีนี้ไปดูกันว่า แนวโน้มและความต้องการคนที่อยากที่จะไม่ว่าจะเช่าหรือจะซื้ออสังหาริมทรัพย์เนี่ยในกลุ่มคน Gen Z เนี่ยเขามี หก เหตุผลที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับในอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์เนี่ย มันคืออะไรนะครับข้อแรกเลยนะครับเหตุที่มันทำให้เปลี่ยนแปลงคือภาวะเศรษฐกิจและหนี้สินนะครับคือต้องบอกว่าเกือบทุกประเทศนะฮะรวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับหนี้ครัวเรือนสูงนะครับหนี้ครัวเรือนสูงมากแต่ละคนเป็นหนี้กันหลังแอ่นนะครับมันก็เลยทำให้เริ่มรู้สึกว่าลังเลในการที่จะกู้ซื้อบ้านหรือการที่จะมีภาระในการผ่อนบ้านเพราะว่าแค่นึกว่าจะต้องผ่อนบ้านกันทีสิบ สิบปีสิบห้าปียี่สิบปีนี้ก็เหนื่อยละ นี่คือข้อแรกเลยคือภาวะเศรษฐกิจและหนี้สินคือไม่เอาดีกว่าเช่าดีกว่านะไม่มีตังค์เช่าก็ยังติดติดได้ไม่ไม่เสียประวัติเครดิตบูโรนะไม่ได้จ่ายค่าเช่าเจ้าของบ้านสามเดือนก็โดนเขาไล่ออกแต่ไม่เสียประวัติเครดิตบูโรนะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อแรกคือไม่เสี่ยงดีกว่านะครับข้อแรกคือภาวะเศรษฐกิจและหนี้สินมันทำให้เราตัดสินใจไม่ซื้อนะครับข้อสองก็คือกลุ่ม Gen Z ยังไม่พร้อมนะครับเพราะว่ากลุ่มคน Gen Z ก็คืออายุยี่สิบกว่าคือเรียกว่าเพิ่งเริ่มทำงานกลุ่มนี้นะครับเขาก็จะยังไม่มีเงินมากพอนะครับที่จะไปดาวหรือที่จะไป ถ้าซื้อคอนโดก็ต้องมีเงินไปซื้อเฟอร์นิเจอร์อะไรอีกเยอะแยะสรุปง่ายๆคือกลุ่มคน Gen Z เนี่ยยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมด้านการเงินข้อสามก็คือเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันมีการปั่นกระแสกันนะครับในหลายๆในหลายๆปีนะฮะไม่ใช่ สองสาม ปีนี้มาจะสักประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้วหรือสิบปีบวกลบที่แล้วเนี่ยจะมีคนบอกเสมอว่าเฮ้ยซื้อ asset สร้าง asset นะครับใช้เงินคนอื่นนะรวยด้วยเงินคนอื่นด้วยการไปซื้อ asset กู้เงินไปซื้ออสังหาริมทรัพย์แล้วไปปล่อยเช่ามันก็เลยเกิดการกู้เงินเกินกู้เงินเหลือหรือบางคนกู้เกินกู้เหลือหลังสองหลังห้องสองห้องไปเท่าไหร่บางคนกู้เหลือกู้เกินกัน เจ็ดแปด หลังนะครับแล้วก็หวังว่าจะเอาเงินค่าเช่าไปปล่อยไปผ่อนต่อได้แต่สุดท้ายเนี่ยความคาดหวังมันไม่เป็นจริงนะครับการโฆษณาประชาสัมพันธ์ต่างๆสมัยก่อนมีโค้ชการเงินเยอะมันก็ยิ่งทำให้ตีฟองความบูมของอสังหาริมทรัพย์แต่ตอนนี้ทุกอย่างอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงแล้วนะครับเพื่อนๆหลายๆคนที่ฟังคลิปผมอยู่ลองกดเข้ามาในช่องผมดูแล้วย้อนกลับไปคลิปที่ผมเคยพูดไปเมื่อประมาณสัก ห้าหก ปีที่แล้ว ที่ผมบอกว่าบ้าบอคอแตกแล้ว นะ ซื้อ กู้ซื้อคอนโดเพื่อมาปล่อยเช่าแล้วเอาค่าเช่าไปผ่อนมันเป็นไปไม่ได้ผมพูดไว้ หกเจ็ด ปีที่แล้วแล้วแอนตี้มาตลอดตอนนี้หลายคนก็เริ่มเห็นความเป็นจริงแล้วว่ามันไม่ได้และสุดท้ายเนี่ยมันก็จะสร้างภาระให้กับเรามันไม่ใช่เป็น asset แล้วเป็นภาระสร้างความลำบากยากจนล่มจมให้กับคนกู้ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมองออกแล้วว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นการลงทุนอสังหาริมทรัพย์มันไม่ใช่แบบนั้นละข้อสี่คือเหตุผลอีกข้อหนึ่งข้อสี่บอกว่า Gen Z เนี่ยมักจะลงทุนในสินค้าคือหมายถึงว่ามักจะลงทุนกับสินค้าหรือความต้องการของตัวเองก่อนใช้คำว่าสนองนี้ตัวเองก่อนนะครับบ้านนะกูอยู่กับพ่อแม่กูก็ได้นะครับซื้อนาฬิกาก่อนได้ไหม Swatch อะไรนะ Omega Swatch นะหรือว่า Rolex นะยังเห็นเด็กๆอย่างผมรุ่นผมอะไม่กล้าซื้อ Rolex ถามว่าซื้อได้ไหมตั้งแต่รุ่นทำงานอาจจะซื้อได้นะแต่ไม่กล้าซื้อเพราะโหแม่งเป็นแสนนะแต่ตอนนี้บางบางรุ่นที่ผมดูเมื่อสิบปีที่แล้วประมาณแสนตอนนี้แม่งล่อไป ห้าหก แสนเนี่ย จริงๆควรจะซื้อตั้งแต่ตอนนั้น ซื้อโรเล็กไหม ซื้อแบรนด์เนมไหม อะไรทุกอย่างที่แบบสนอง need ตัวเอง รองเท้าที่เป็นรุ่น limited เนี่ย พวกกลุ่ม Gen Z เนี่ยเขามักจะซื้อเพื่อสนอง need ตัวเองก่อน มี gadget แบบทันสมัยต่างๆนานาเต็มไปหมด ไม่สนใจที่จะลงทุนใน asset ที่เป็นสิ่งชิ้นใหญ่ๆนะครับ อันนี้เขาไม่ทำ เขาทำแค่สนอง need ตัวเองก่อนนะ เก็บเงินตรงนี้ดีกว่า พอสนอง need ตัวเองมากๆเนี่ย ไอ้เงินออมก็ไม่ค่อยมีที่จะไปลงทุนอสังหานะ นี่คือข้อที่สี่ ข้อที่ห้าคือกลุ่มคน Gen Z เนี่ยยังไม่มีครอบครัว แล้วมักจะอาศัยอยู่กับพ่อแม่ <laughs> นะครับ เหมือนผมอะอยู่บ้านคุณพ่อคุณแม่ไม่รู้สึกจะเป็นจะต้องไปไปซื้อบ้านเพื่ออะไร ไปเหนื่อยทำไมนะครับ อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ดีกว่า และอีกอย่างคือกลุ่มคน Gen Z เนี่ยไม่มีครอบครัวนะ จะเห็นได้ว่าประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่ภาวะผู้สูงอายุ เขาเรียกว่าประเทศประชากรที่มีคนแก่เกินกี่เปอร์เซ็นต์ผมจำไม่ได้ละ แต่ว่าประเทศไทยเข้าถึงจุดนั้นแล้วนะครับ อัตราการเกิดน้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เป็นแบบญี่ปุ่นไปเรียบร้อยแล้ว แล้วหลายๆประเทศที่เป็นคล้ายๆไทยเนี่ยก็เริ่มมีละ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เป็นการบริโภคที่น้อยลงนะ แล้วก็มันไม่มี dynamic อ่ะ ใช้คำนี้แล้วกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อห้าคือกลุ่มคน Gen Z เนี่ยไม่มีครอบครัวและก็ไม่คิดจะสร้างครอบครัวอยู่บ้านเดิมของคุณพ่อคุณแม่ดีกว่า นั่นแหละผมถึงถามว่าหลายคนที่ชอบอสังหา ผมถามจริง จะไปเปิดตัวโครงการอะไรกันนักกันหนาครับ <laughs> ซื้อที่หนึ่งแปลงแบ่งโฉนดแปด แปดหลัง เพื่อไปสร้างขายไปสร้างขายอะไรกันนักกันหนาครับ เทรนด์มันไม่ใช่แล้วตอนนี้ นะ อย่าไปทำเลยนะครับ ผมเตือนไว้ก่อนนะ อ่ะ มาเรื่องนี้ต่อ ข้อสุดท้ายคือข้อที่หกเนี่ยเขาบอกว่าหลายคนในกลุ่มคน Gen Z เนี่ยมักจะเลือกเช่าบ้านใกล้ที่ทำงานและอยู่ในใจกลางเมืองจริงๆน่าจะเป็นเช่าคอนโดมากกว่า เพราะนั้นเนี่ยเลยเช่ามากกว่าซื้อนะ ไม่ว่าจะเป็นทำเลในในกรุงเทพนะ ก็มีสุขุมวิท พหลโยธิน ซอยอารีอะไรเงี้ยนะฮะ ห้วยขวางนะครับ แล้วก็ฝั่งธนแถวแถวสะพานกรุงเทพลงไปตรงนั้นนะครับ แถวแถวท่าพระตรงนั้นจะมีคอนโดเยอะ หรือยานนาวาพระรามสามเนี่ย เพราะมันเดินทางสะดวกสบายนะครับ ตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ย การเช่าคอนโดเนี่ยมันก็ขยับขยายไปเรียกว่ารอบกรุงเทพแหละ เพราะว่ารถไฟฟ้าของของกรุงเทพเนี่ยมันครอบคลุมเกือบหมดแล้ว นี่คือ ห้าหก เหตุผลนะครับ ที่กลุ่มคน Gen Z มักจะเช่ามากกว่าซื้อ ทีนี้ในช่วงเปิดตัวช่วงเปิดหัวคลิปที่ผมบอกว่าคุณอาจจะต้องมาฟังและคุณอาจจะต้องตัดสินใจว่าคุณควรจะเช่ามากกว่าซื้อ หรือซื้อไปเลย ต้องให้เหตุผลว่าอย่างนี้ ถ้าคุณเช่าได้ถูกกว่า ถ้าคุณจะต้องผ่อน ผมแนะนำให้เช่า อย่างตอนนี้นะครับ ผมกำลังดูออฟฟิศอยู่ เป็นตึกทาวน์โฮมอยู่แถวๆออฟฟิศที่ที่ที่ตั้งผมอะผมอาจจะย้ายออฟฟิศซื้อขายกันประมาณตอนนี้นะตลาดน่าจะประมาณแปดล้านแปดล้านเนี่ยสมมุติว่าถ้าผมต้องผ่อนแบงค์เนี่ยนะครับผมจะต้องผ่อนประมาณเดือนละประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทเกือบเกือบ หกหมื่น แต่ถ้าเกิดผมเช่าเท่าไหร่ก็ตามถูกกว่าแน่นอนถ้าผมเช่าได้ถูกกว่า ห้าหกหมื่น เช่าคุ้มกว่าเพราะว่าอะไรสมมติผมเช่าแค่ สามหมื่น อ่าผมต้องผ่อน ห้าหมื่นห้าพัน แต่ผมเช่าแค่ สามหมื่น ผมประหยัดแทนที่ผมจะต้องเสียเงินผ่อนเองเนี่ย ห้าหมื่นห้าพัน เช่าแค่ สามหมื่น ผมประหยัดเงินไปเดือนละ สองหมื่นห้าพัน ปีนึงเท่ากับ สามแสน ถูกไหมครับ สิบปีเท่ากับ สามล้าน สมมติใครบอกว่าเอ้ยโง่ป่ะเนี่ยไปเช่าทำไมผมว่าเอ้าไม่เป็นไร กูเช่าถูกกว่าซื้ออ่ะเดี๋ยวจะลองดูจ่ายค่าเช่า สามหมื่น และอีก สองหมื่นห้าพัน แทนที่จะไปผ่อนเราไม่ผ่อนเรา สองหมื่นห้าพัน ที่เราต้องผ่อนเก็บไว้เก็บไว้ทุกเดือนเพราะฉะนั้นปีนึงผมจะมีเงิน สามแสน สิบ ปีผมจะมีเงินสามล้านนะครับสิบปีผมจะมีเงินสามล้านแล้วทุกอย่างผมไม่ต้องรีโนเวทไม่ต้องทำอะไรอ่ะอันนี้เสียอันนี้พังเจ้าของบ้านต้องมาซ่อมให้ผม บ้านเก่าต้องทาสีใหม่ให้ผมสมมุตินะผมเช่าเขายาวสิบปีแต่ถ้าเกิดเราซื้อเนี่ยนะแปดล้านผมก็ผ่อนไปเรื่อยๆนะผ่อนไปเรื่อยๆผ่อนไปเรื่อยๆแต่ถ้าผมเช่าผมจะมีเงินเก็บสิบปีคือสามล้าน คำถามผมคือผ่านไปสิบปีถ้าผมซื้อ ผมขายบ้านผมจะมีกำไรมากกว่าสามล้านหรือเปล่าเออนี่คือคำคำถามนะเพื่อนๆลองไปคิดดูแล้วสามล้านที่ผมเก็บไว้ในธนาคารเนี่ยถ้าผมเอาเงินสามล้านส่วนต่างที่ผมแทนที่ผมจะไปซื้อผมมาเช่าผมมีเงินเก็บสามล้านเนี่ยในระหว่างสิบปีเนี่ยผมมีเงินเก็บไปเรื่อยๆเนี่ยผมเอาเงินที่ผมเก็บไปเรื่อยเอาไปลงทุนอย่างอื่นได้ประโยชน์ผลิดอกออกผลได้มากกว่าหรือเปล่าที่จะไปลงในอสังหาริมทรัพย์ที่จมอยู่กับตึกตึกนั้น นะครับอันนี้คือมุมมองของผมเนี่ยเพราะฉะนั้นผม จริงๆผมจะไม่ค่อยซื้อหรอก <laughs> เน้นจะจะเน้นจะเน้นเช่ามากกว่านะแต่ว่าอย่างกรณีหนึ่งที่เพื่อนๆคนไหนที่ฟังผมอยู่หลายๆครั้งเนี่ยนะครับ ฟังกันมานานเนี่ยจะรู้ว่า ผมเองก็มีการซื้อ asset ไปบ้างบางส่วนนะแต่ว่า asset นั้นที่ผมซื้อเนี่ยถูกกว่าราคาตลาดมากผมบอกได้เลยว่าผมซื้อประมาณไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตลาด คือโคตรถูกอ่ะอันนั้นน่ะโอเคคุ้มตอนนั้นน่ะผมซื้อ asset มาเพื่อคือถูกกว่าราคาตลาดประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วผมมาปล่อยเช่าได้ระหว่างเนี้ยผมถือครองครบปีหรือสองปีเดี๋ยวผมก็ประกาศขายแล้ว คุ้มค่าแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณซื้อ asset ไม่ได้ถูกกว่าตลาดสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในอสังหาริมทรัพย์ไม่ควรซื้อหรอกเช่าดีกว่าอันนี้คือมุมมองของผมนะก็ประมาณนี้แหละนะสุดท้ายต้องบอกว่ามันกลายเป็นเรื่องอื่นไปแล้วนะหัวข้อคือ Gen Z จะเช่าหรือจะซื้อนะก็นั่นแหละให้คอมเมนต์ตามนี้แล้วกันเพราะสไตล์ช่องผมก็คือจะพูดไปเรื่อยเปื่อยแหละนะครับแต่ก็จะมีธีมเหมือนกันคือ Gen Z มันมองยังไงก็อธิบายให้ฟังตามนี้แล้วกันก็สำหรับวันนี้ผมไปละขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันนะครับอย่าลืมกด subscribe กดติดตามช่องให้ด้วยแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ฟังอยู่นะฮะช่องผมเนี่ยเป็นช่องเกี่ยวกับเรื่องที่ปรึกษาการเงินนะครับใครที่อยากจะติดตามเจาะลึกในการแก้หนี้ยังไงนะครับกดสมัครสมาชิกพิเศษได้นะฮะ เก็บค่าบริการเดือนละสามร้อยบาทนะครับมีคลิปให้เพื่อนๆเนื้อดูเนื้อหาสาระเอาไปปรับใช้กับการแก้หนี้ปัญหาของตัวเองได้นะครับเดือนละสามร้อยฟังเดือนเดียวจบครบทุกคลิปแล้วไม่อยากต่ออายุก็เสียแค่สามร้อยแต่ผมจะมีคลิปใหม่ๆลงไปเรื่อยๆในช่องพิเศษหรือใครที่มีปัญหาด้านการเงินนะครับอยากที่จะพูดคุยสอบถามกับผมแอดไลน์มันได้นะครับที่ แอท Antonio นะครับ ไลน์ แอท Antonio นะฮะก็สำหรับวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ